วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ พศเอ่อสองศูนย์สองหนึ่งค่ะ เราก็กักตัวครบ ห้าวันแล้วนะคะ เราก็จะออกเดินทาง เดินทางไป ระนองกันค่ะ เราจะไปพักที่ระนองไปอาบน้ำแร่กันนะคะ เก็บความรู้สึกดีๆ ที่โรงแรม รียอน กะตะนะคะ ที่ภูเก็ต ไว้ในความทรงจำ แล้วเราก็จะกลับมาอีกค่ะ เมื่อมีโอกาสนะคะ คิดถึงหาดทรายสวยๆ น้ำทะเลสวยๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆ ตรงห้องอาหาร ริมทะเลค่ะ